สวัสดีครับกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GunPolbhumi Channel กับรายการอันไหนหมดก่อน รายการที่จะมากินโชว์กันให้ดูว่า ร้านไหนอร่อยจริงหมดจริงก่อนจานอื่นครับ วันนี้นะครับผมจะมากินชีสเบอร์เกอร์เนื้อจาก 4 ร้าน หน้าตาอาหารทั้งหมดจะเป็นยังไง จานไหนจะหมดก่อน ไปดูกันเลยครับ ร้านแรกนะครับ Beast and Butter ร้านที่ 2 นะครับ Bun Meat and Cheese ร้านที่ 3 นะครับ 25 Degrees Burger Bar ร้านที่ 4 นะครับ Arnos เรามากินกันเลยนะครับ ร้าน Beast and Butter นะครับ อันนี้ผมจะหั่นไว้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ใช้ได้เลย เนี่ยมี pickle caramelized onion ขออีกคำหนึ่ง อร่อยเลยอะร้านเนี้ย อันเนี้ยเขาเหมือนจะมีซอสเป็นแบบคล้ายๆ spicy mayo หรือเปล่าแต่ไม่ค่อยเผ็ดนะ อร่อยดี Beast and Butter นะครับจานแรก ลืมบอกอันเนี้ยจะเป็น Ultimate Cheeseburger นะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่มี ชีสเบอร์เกอร์ปกติ ก็เลยสั่งเป็น Ultimate Cheeseburger มาก็เลยได้เบคอนเพิ่มมาด้วยนะครับ แต่ร้านอื่นอ่ะก็จะเป็นแบบชีสเบอร์เกอร์ธรรมดานะครับ Classic Cheeseburger มาเดี๋ยวเรามาร้านที่ 2 นะครับ ร้าน Bun Meat and Cheese นะครับ มาเห็นไหม ร้านเนี่ยจะมีแบบว่า Junior กับ Regular Size นะครับ ผมสั่งเป็น Junior มาก็เลยอาจจะอันเล็กนิดนึง มีมัสตาร์ดนะครับ ที่ใส่มาจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ผมชอบร้านหนึ่งมากกว่านะ อันนี้เนื้อมันจะแบบไม่นุ่มเท่าร้านแรกอ่ะ อาจจะแบบ overcook ไปนิดนึงนะครับ แต่ขนมปังร้านนี้อร่อยนะ เดี๋ยวลองชิมขนมปังดู ขนมปังร้านเนี้ยหอม แบบหอมเนยอ่ะ ร้านแรกชิมขนมปัง ร้านแรกขนมปังจะหวานกว่านะ มาเดี๋ยวมาร้านที่ 3 นะครับ ร้าน 25 degrees burger bar นะครับ อันเนี้ยเขาจะมีผักสดแยกมาให้ผมก็มาประกอบร่างนะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะเลือกความสุกได้นะครับ ผมก็เลือกเป็นระดับ medium rare มานะครับ มา ร้านเนี่ย เขาบอกว่าเขาใส่พริกคาริลี่ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ขอชิมอีกที อันเนี้ยจะมีเหมือนกลิ่นของพริกไทยนะ แต่ก็ อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ผักสดมาก แต่ร้านเนี่ย ขนมปังยังสู้สองร้านแรกไม่ได้นะ เนื้อสำหรับผมก็มันจะมีกลิ่นพริกไทยอ่ะในความรู้สึกผมอ่ะ เนื้อสัมผัสก็ใช้ได้อยู่เดี๋ยวลองร้านสองอีกที ร้านสองมันเป็นชีสเบอร์เกอร์แบบชีสเบอร์เกอร์เลยอ่ะ แบบ ไม่ได้ใส่ผักอะไรเยอะแยะ มาเดี๋ยวเรามาร้านที่ 4 กันนะครับ ร้าน Arnos นะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ย จะเลือกความสุกได้เหมือนกัน ผมก็สั่ง medium rare มานะครับ ก็ เป็น medium rare นะ แล้วก็จะมีซอสให้เลือกผมมันมี 3 ซอส ก็คือซอสเห็ด ซอสเผ็ด แล้วก็ซอสไม่เผ็ดนะครับ ผมเลือกเป็นซอสเผ็ดมาเนี่ยผมก็ราดไปแล้ว เดี๋ยวมาชิมกัน ร้าน Arnos เนี่ย ซอสเผ็ดก็คือเผ็ดเลยนะ แต่ตัวเนื้ออร่อยดีนะ ขนมปังก็ ใช้ได้ แต่เผ็ดไปอ่ะ ผมว่าซอสมันเผ็ดไปนิดนึง มาเดี๋ยวเรามาทวนกันนะครับ ร้านแรกนะครับเป็น Ultimate Cheeseburger จากร้าน Beast and Butter นะครับ อันนี้จะไม่มีชีสเบอร์เกอร์แบบปกติ ก็เลยสั่งเป็นแบบ Ultimate มานะครับ มันก็จะมีเบคอนเพิ่มมาให้ แล้วก็ พวก Caramelized Onion Pickle Cheese นะครับ ร้านแรกเนี่ยก็ถือว่ารสชาติอะดีเลยนะ ผมว่าแบบ น่าจะแบบอร่อยสุดในแบบ 4 ร้านเลย ร้านเนี้ยก็ทำได้ออกมาดีเลยนะ เพราะแต่ละองค์ประกอบของเบอร์เกอร์ก็คือแบบมีรสชาติที่ดีนะครับ แล้วก็เนื้อทำออกมาได้ดี ผมว่าอร่อย ขนมปังก็อร่อยนะครับ ส่วนร้านที่ 2 นะครับ Bun Meat and Cheese นะครับ ร้านเนี่ยจะสั่งได้เป็นไซส์ regular หรือ junior นะครับ แต่ว่าผมสั่งเป็นไซส์ junior มา ก็จะเป็นแบบ เนี่ย ก็จะเป็น เนื้อนะครับ แล้วก็ชีส แล้วก็เหมือนเป็นแบบ พวก pickle ก็จะเป็นแบบคลาสสิกเบอร์เกอร์เลย ร้านนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวเนื้อเนี่ยอาจจะเหมือนแบบ overcook ไปนิดนึง แต่ว่าตัวขนมปังเนี่ยอร่อยนะครับ ส่วนร้านที่ 3 เนี่ยเป็นร้าน 25 degrees burger bar นะครับ ร้านเนี่ยจะเลือกระดับความสุกได้ ผมก็เลือกเป็นระดับ medium rare นะครับ เนื้อก็ปรุงมาสุกกำลังพอดีนะครับ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นพริกไทยที่ผมว่าแบบกลิ่นแรงไปนิดนึงทำให้ อาจจะกลบรสชาติของแบบตัวเนื้อนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยจะให้เป็นแบบผักสด มา แล้วเราก็มาประกอบเองนะครับ เราก็จะมีเหมือนไอตัว piccalilli เหรอ ใช่ไหม เนี่ย กับซอส Thousand Islands นะครับนั่นแหละ แต่ว่า กลิ่นพริกไทยอ่ะมันนำไปหน่อย ส่วนแบบพวก pickle พวกอะไรต่างๆอ่ะรสชาติก็ ยังไม่ได้แบบแรงมากนะ ในความรู้สึกผมอ่ะยังแบบเฉยๆกับ ไอตัวเครื่องเคียงอันนี้อยู่นะครับ ส่วนร้านที่ 4 นะครับ ร้าน Arnos นะครับ ร้านเนี่ย เลือกระดับความสุกได้นะครับ ผมก็เลือกเป็นระดับ medium rare มานะครับ แล้วก็ร้านเนี่ย ตัวเนื้ออร่อยขนมปังก็ใช้ได้นะครับ ถือว่า ทำมาได้ดีเลยทีเดียว ส่วนตัวซอสเนี่ยมีให้เลือกได้ 3 ซอสนะครับ ก็คือซอสเห็ด ซอสเผ็ด แล้วก็ซอสไม่เผ็ด ผมเลือกซอสเผ็ดมา แต่มันก็เผ็ดจริงๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็ ไม่ได้แย่แต่อาจจะเผ็ดไปนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวเรามากินกันต่อ ร้านแรกละกัน ตัวหัวหอม caramelize เนี่ยอร่อย เบคอนก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวลองชิมเบคอน เป็นเบคอนแบบหนาๆ มาลองร้าน 2อีกที Bun Meat and Cheese นะครับ เดี๋ยวมาร้าน 3 นะครับ ร้าน 25 Degrees Burger Bar นะครับ ร้านนี้ผมยังเฉยๆอยู่นะ 25 degrees มา ร้านสี่ Arnos นะครับ มาผมตัดสินใจได้แล้วแหละว่า อันไหนจะหมดก่อน อันเนี้ย เครื่องเคียงดีนะแล้วตัวซอสก็ทำมาดีอร่อยแบบ เหมือนทุกอย่างอร่อยอ่ะขนมปังก็อร่อย ผมชอบกิน pickle มาก ผมไม่กินแตงกวานะ แตงกวาสดๆแต่ไม่กินแต่ว่า pickle อะชอบมาก pickle อร่อยนะครับ สำหรับร้านที่หมดไปก่อนในวันนี้ก็คือร้าน Beast and Butter นั่นเอง เย้ นั่นแหละครับ อร่อย อันนี้แนะนำเลย ก็เนื้อดีขนมปังดีนะครับ เครื่องเคียงก็ดีนะครับ รวมๆแล้วก็คือ อร่อยนะครับ ครบ ถ้าผมให้ Beast and Butter เป็น ที่ 1 นะครับ ผมจะให้ร้าน Arno มาเป็นอันดับ 2 นะครับ ร้านนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่ว่าตัวซอสเนี่ยอาจจะเผ็ดไปนิดนึง นอกเหนือจากนั้นทุก component ก็ทำออกมาดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วร้านที่ 3 นะครับที่ผมให้นะครับ ก็จะเป็นร้าน Bun Meat and Cheese นะครับ ร้านเนี่ยคือขนมปังอ่ะอร่อยมาก แต่ว่าตัวเนื้ออาจจะแบบ overcook ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนร้านที่ 4 ที่ผมให้นะครับ จะเป็นร้าน 25 degrees Burger Bar นะครับ ร้านเนี้ยให้ชิ้นใหญ่นะครับ ยังไงก็อิ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็คือมีผัก สดมาให้ด้วยนะครับ อันนี้จะแยกมาให้นะครับ แต่ว่า รสชาติส่วนตัวแล้วผมยังเฉยๆนะครับ แล้วก็ pickle ที่เป็นแตงกวาเนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยผมก็ยังเฉยๆอยู่นะครับ กับร้าน 25 degrees Burger Bar นะครับ ครับ แล้วก็ถ้าผมชอบขนมปังเนี่ย ผมจะชอบ 2 ร้านนี้ก็คือร้าน Beast and Butter กับร้าน Bun Meat and Cheese นะครับ ถ้าต้องให้เป็นคะแนนเนี่ย ผมให้ Beast and Butter เนี่ย 9 คะแนนนะครับ ส่วน Arno เนี่ย 7.5 คะแนนนะครับ แล้วก็ Bun Meat and Cheese เนี่ย 7 คะแนนนะครับ แล้วก็ 25 degrees Burger Bar เนี่ย ผมให้อยู่ที่ 6.5 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ยังไงหลาย ๆ คนก็อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ลองสั่งกันได้ครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมกินอาหารประเภทไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง GunPolbhumi Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย